เสียงอะไรดังกลกกลกกลก ดังมาฝั่งโน้นนะครับพี่ คล้ายๆอะไรบางอย่าง ดังมาฝั่งโน้นนะครับกลกเล็กกลกเล็เนาะ ทุกคนครับ ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆไหมครับ เหมือนอะไรก็ไม่รู้นะครับวิ่ง ทุกคนได้ยินเสียงไหม เหมือนมีคนเรียกไหม โอ๊ยใครวะ อากาศเย็นมาก สวัสดีครับพี่พี่ เอฟ ซี ครับ ก็กลับมาพบกับผมช่องคนแบกเป้อีกแล้วเนาะพี่พี่ วันนี้ อ่าเป็นการเดินทางที่ผมเดินทางแล้วไม่ได้เปิดคลิปตั้งแต่ต้นเลยนะครับ แต่ว่าผมมาเปิดคลิปทีเดียวก็ผูกเปลนอนบนต้นไม้เลยเนาะ ซึ่งรู้สึกตัวเองว่า ซึ่งรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยจะ นอนบนห้างค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลย นอนจนเบื่อก็อยากจะเปลี่ยนบรรยากาศการนอนบ้างอย่างเช่นผูกเปลนอนบนต้นไม้พวกนี้นะครับพี่ๆนี่ก็จะเป็นบรรยากาศการนอนบนต้นไม้นะครับแล้วก็บริเวณนะครับพี่ๆดีมากๆนะครับพี่ๆเนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินนะครับ นี่นะ ทางเดินนะครับพี่ๆบรรยากาศเนี่ยดีมากๆชุ่มฉ่ำเขียวขจีเลย นะครับแล้วก็มีแสงเนี่ย สัดส่องลงมา ท้องฟ้าแจ่มใสมากๆนะครับพี่ๆเนาะนี่ เหตุผลที่ผมอยากจะมานอนบน ต้นไม้แบบนี้ก็เพื่อก็เพื่อว่าอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศนะครับพี่ๆเพราะว่าผมเองก็นอนนอนบนต้นไม้ นอนบนต้นไม้ค่อนข้างที่จะเริ่มเบื่อแล้วเอ้ยนอนบนห้างก็ค่อนข้างที่จะเริ่มเบื่อแล้วก็อยากจะเปลี่ยนบรรยากาศอะไรใหม่ๆบ้างนะทุกคนก็คิดว่าพี่ๆเพื่อนๆเองก็คงจะไม่ว่าอะไรแล้วก็พี่ๆเพื่อนๆเองก็จะได้ชมบรรยากาศใหม่ๆไปพร้อมๆกับผมนะครับเนาะ อ่าโอเคทุกคนเดี๋ยวหลังจากนี้ผมเองก็จะนอนพักผ่อนแล้วก็ฟังเสียงธรรมชาติในบริเวณแถวนี้กันก่อนนะเดี๋ยวระหว่างนี้ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นจะถ่ายให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ อ่า รองเท้าเนี่ย บอกคนไว้ อืม ทุกคนได้ยินเสียงมีคนมาดีอะไรไหม มีอะไร อะไรมันร่วงวะ ผมได้ยินเสียงอะไรดังกรกกรกกรก ดังมาฝั่งโน้นนะครับพี่ ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันคือเสียงอะไรนะ ดังมาฝั่งนู้นนะทุกคน ได้ยินเสียงไหมครับ โอเคทุกคนครับเดี๋ยวผมจะ อยู่นิ่งๆไปก่อนนะ โอเคครับ ถ้าผมเจอเจ้าตัวนะผมจะถ่ายทุกคนดูนะ ถ้าไม่เจอก็ไม่เป็นไรนะได้ยินแต่เสียงอย่างเดียว ไม่รู้ว่าคนหรือว่าเป็นสัตว์ป่า หรือว่าอาจจะเป็นช้างพวกนี้หรือเปล่าเราไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่า เจอแบบนี้ก็เงียบไว้ก่อนนะ อ่ะโอเค พี พี เอฟ ซี ครับตอนนี้ใกล้ที่จะมืดลงแล้วนะครับ ท้องฟ้าสลัวสลัวนะครับพี่พี่โพลเพลนะครับพี่พี่ นี่นะครับ บรรยากาศใต้ร่มไม้พรุ่งนี้นะ ดู มืดแล้วนะครับใต้ร่มไม้บางจุดเนี่ยมืดแล้วนะครับพี่พี่ ไม่รู้ว่าพี่พี่ เอฟ ซี เนี่ยเห็นผมหรือเปล่าเดี๋ยวขอเปิดไฟก่อนนะ อ่าโอเค <sighs> นี่นะครับทุกคน นอนหลับสบายรู้สึกว่านอนมาทั้งวันเนาะทุกคน แต่ว่าก่อนหน้านี้ก็ได้ยินเสียงคล้ายๆอะไรบางอย่าง ดังมาฝั่งนู้นนะครับโกลกเล็กโกลกเล็กเนาะ อ่ะก็ ตอนนี้ก็ตื่นขึ้นมา เจอกับท้องฟ้าที่โพลเพลสลัวสลัว เนาะ อยู่มาตลอดทั้งวันนะครับ ก็ได้เจอกับ อะไรก็ไม่รู้ไม่ได้เจอเราได้ยินเสียงนะครับพี่ๆ ก็อย่างที่ทุกคนได้ได้ได้ยินกันเนาะ อันเดี๋ยวหลังจากนี้ขอพักกล้องก่อนแล้วก็จะเจอกันในมืดสนิทเลยดีกว่านะครับพี่พี เอฟ ซี ครับ โอเคครับทุกคนครับก็ตอนนี้มืดสนิทแล้วนะครับผมคิดว่าผมจะปิดไฟแล้วก็เข้านอนแล้วดีกว่านะจริงๆผมไม่เข้านอนนะครับพี่ๆอาจจะนอนเฝ้าอะไรสักอย่างเรื่อยๆไปอย่างนี้แหละแต่ว่าอาจจะปิดไฟนะทุกคนเพราะว่า ถ้าเปิดไฟแบบนี้อาจจะเป็นจ้าเบ้าแล้วก็เป็นจุดสำคัญให้กับหลายๆสิ่งที่อยู่ในป่าในพื้นแห่งนี้นะครับพี่ๆดังนั้นแล้วผมก็จะขอปิดไฟเลยนะครับพี่ๆแล้วถ้ามีอะไรเกิดขึ้นในค่ำคืนนี้ก็จะถ่ายอัปเดตให้ทุกคนเนี่ยได้ดูกันนะครับ ทุกคนครับ ทุกคนได้ยินเสียงอะไรแปลกๆไหมครับ เหมือนอะไรก็ไม่รู้นะครับวิ่ง ทุกคนได้ยินเสียงไหมครับ ทุกคนได้ยินไหม ทุกคนได้ยินเสียงอะไรเดิน ใต้ห้างไหมครับ ทุกคนได้ยินเสียงไหมครับ ฟังดีๆนะครับพี่ ทุกคนได้ยินไหม ได้ยินไหมครับพี่ ถ้าผมจะลองส่องดูนะ คืออะไรวะ ใครมาวิ่งวะ เสียงอะไรหรือเปล่าทุกคน ปิดไฟนอนต่อดีกว่านะครับพี่พี่ ไม่มีอะไรหรอก อืม ทุกคนได้ยินเสียงไหม ทุกคนได้ยินไหม ได้ยินไหมครับพี่พี่ ได้ยินอะไรแปลกๆ ใครมาแล้ววะ ตอนนี้มันก็ดึกมากแล้วนะครับพี่พี่ ได้ยินไหมทุกคน ได้ยินเหมือนมีคนเรียกไหม ได้ยินเหมือนมีคนเรียกไหมครับพี่พี่ ได้ไหมทุกคน ไม่เก็ตอย่างบ้านะแต่ว่าไม่เก็ตตลอด เราไม่ได้เก็ตแบบดังมากเลย เหมือนมันโมโหหรือเปล่านะทุกคน ได้ยินเสียงไหม โอ๊ยใครวะ ใครวะ ส่องไปเห็นพอดีเลย เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็ วิ่งผ่านไปผ่านมานะทุกคน โอเคทุกคนครับผมคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องแล้วแต่ผมคิดว่าจะนอนต่อดีกว่านะครับพี่ๆน่ากลัวมากเลยนะครับพี่ๆครับ มีคนมาเรียกเรา ใต้ต้นไม้นะครับ บรรยากาศณเวลานี้หนาวมากๆเหมือนจะเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะครับพี่ๆหนาวจริง สวัสดีครับพี่ๆครับสวัสดียามเช้าเลยนะครับเช้าวันใหม่วันนี้นะครับพี่ๆเป็นเช้าวันใหม่เช้าตรู่เลยนะครับพี่ๆก็เดี๋ยวผมคิดว่า ผมอยากเก็บอุปกรณ์สัมภาระแล้วก็จะออกจากป่าแล้วนะครับมี ผมเคยได้ถามกับอายุงนะครับว่าทำไมออกจากป่าเช้าจัง อายุงตอบผมมาว่านะครับว่า แล้วเราจะอยู่ทำไมอ่ะจะอยู่ทำขี้เกลืออะไรในป่า นะก็ตามนั้นนะครับพี่ๆเนาะแล้วก็จากเหตุการณ์เมื่อคืนเนี่ยทุกคนก็ได้ดูกันแล้วนะว่ามันเกิดเรื่องราว ที่แบบ ขนลุกมากนะครับพี่ๆเนาะ อ่าก็อย่างไรก็ตามนะครับพี่ๆ คลิปวิดีโอนี้ผมเองก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับส่วนการเก็บเปลพวกนี้ผมค่อนข้างที่จะถ่ายลำบากมากๆเลยเดี๋ยวผมคิดว่าผม อ่า เก็บ โดยที่ไม่จำเป็นต้องถ่ายแล้วดีกว่านะครับเดี๋ยวขอจบคลิปณตรงนี้เลยดีกว่าเนาะพี่ๆเนาะ อ่ะอย่างไรก็ตามก็ขอฝาก คลิปวิดีนี้วิดีโอนี้ในอ้อมกอดของ เอฟ ซี ทุกๆคนเลยไม่ว่าคนที่ชอบหรือไม่ชอบก็ตามเนาะ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับพี่ๆ เอฟ ซี ครับสวัสดีครับบ๊ายบายพบกันใหม่นะครับ